สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด4พิธีกรช่องส่องผีรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มที่สภ.เมืองนนทบุรีเพราะไม่ยอมพิมพ์ลายนิ้วมือวันที่ 24 กรกฎาคมที่สภ.เมืองนนทบุรีนายเชษฐวุฒิวัชรคุณหรือบ๊วยนางสาวสุรประภาหิรัญบูรณโชติหรืออาจารย์เรนนี่นายสราวุธวรพัฒน์ทวีโชติและนายพลเชษฐ์อินทระผู้ต้องหาในคดีร่วมกันหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาตามคดีอาญาที่ 874/63 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 63 เดินทางเข้าพบพันตำรวจโทพันธมิตรจ้างประเสริฐรองผู้กำกับสอบสวนเพื่อรับทราบข้อหาขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเนื่องจากจะต้องพิมพ์ลายนิ้วมือแต่ทั้ง4คนไม่ยินยอมให้พิมพ์ลายนิ้วมือในคดีหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาพันตำรวจโทพันธมิตรกล่าวว่าในวันที่ 1 มิถุนายน 63 ผู้ดำเนินรายการช่องส่องผีทั้ง4คนเขามามอบตัวรับทราบข้อกล่าวหานั้นทางพนักงานสอบสวนจะต้องพิมพ์ลายนิ้วมือแต่ทั้ง4คนไม่ยินยอมให้พิมพ์ลายนิ้วมือก่อนจะเดินทางกลับไปซึ่งได้ให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาในคดีขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอีก1ข้อหาซึ่งวันนี้ทั้ง4คนก็ไม่ยอมพิมพ์ลายนิ้วมืออีกโดยมอบหมายเลขบัตรประชาชน13หลักให้กับพนักงานสอบสวนก่อนจะเดินทางกลับไปแต่ไม่เป็นไรคดีขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเป็นคดีละหุโทษซึ่งพนักงานสอบสวนจะนำไปรวมกับคดีหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาเพื่อสั่งฟ้องต่อไปผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายเชษฐวุฒิว่ามีอะไรจะให้สัมภาษณ์หรือไม่นายเชษฐวุฒิกล่าวว่าไม่มีโดยระหว่างที่ผู้สื่อข่าวถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอได้มีทีมงานเข้ามาใช้ร่มบังเพื่อไม่ให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพของนางสาวสุรประภาหรืออาจารย์เรนนี่พิธีกรรายการช่องส่องผีสำหรับคดีดังกล่าวสืบเนื่องจากผู้เสียหายได้ชมรายการดังกล่าวที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 62 พบว่านายเชษฐวุฒิกับพวกอีก3คนได้ดำเนินรายการช่องส่องผีตอนตำนานผีในโรงเรียนซึ่งทางรายการได้ไปถ่ายทำที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมว่าอดีตผอ.โรงเรียนมีการเรียกรับเงินกินเปล่าค่าแปะเจี๊ยะฉ้อโกงทุจริตลูกชายอดีตผอ.โรงเรียนจึงได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามต่อมาทางพนักงานสอบสวนกองปราบปรามพบว่าลูกชายอดีตผอ.โรงเรียนเปิดดูรายการทีวีช่องส่องผีในพื้นที่สภ.เมืองนนทบุรีจึงได้ส่งมอบสำนวนมาที่สภ.เมืองนนทบุรีเพื่อดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาต่อมาเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 63 พิธีกรดำเนินรายการทั้ง4คนได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วพร้อมให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาซึ่งพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานส่งฟ้องอัยการภายในเดือนกรกฎาคม 63 นี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ